สวัสดีครับผมนายธีระสะอาดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหทัยการลือแฮค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานการสำรวจพืชของเกษตรกร โดยใช้ภาพถ่ายทางอากาศจากเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุนะครับ <laughs> ปัจจุบันเทคโนโลยีเข้าถึงผู้คนทุกระดับมากขึ้น พวกเราจึงสนใจ ใช้ในการนะครับที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้ในการสำรวจนะครับ วัตถุประสงค์ เพื่อสำรวจพืชที่เกษตรกรปลูกนะครับ สอง เพื่อต้องการรู้ว่าส่วนมากเกษตรกรปลูกพืชจำพวกไหนมากที่สุดนะครับ
อุปกรณ์การสำรวจนะคะ เครื่องบินบังคับวิทยุ กล้องที่ติดเครื่องบินบังคับวิทยุ สมุดบันทึก แล้วก็กล้องทั่วไปที่ใช้สำหรับการถ่ายรูปค่ะ วิธีการสำรวจนะคะ นำเครื่องบินไปบินตามพื้นที่เกษตรกรต่างๆ สอง เก็บรวบรวมข้อมูลที่ไปสอบถามมาจากชาวบ้านนะคะ สาม นำมาวิเคราะห์ข้อมูล ที่ สี่ บันทึกข้อมูล ห้า สรุปผลข้อมูล หก นำมาเสนอโครงงานค่ะ
ครับ โดยขอบเขตการศึกษาของเรานะครับ เราได้ศึกษาสองหมู่บ้านนะครับ คือหมู่บ้านสันติสุขกับหมู่บ้านหนองนาวนะครับ สรุปผลการสำรวจนะครับ จากการสำรวจพื้นที่ของเกษตรกรในหมู่บ้านสันติสุขและหมู่บ้านหนองนาว พบว่าพืชที่เกษตรกรนิยมปลูกมากที่สุดคือข้าวโพด รองลงมา ข้าวครับ ยาสูบ พริก และกะหล่ำปีตามลำดับนะครับ ทั้งนี้เป็นเพราะสถานสถานที่นะครับ หรือดินที่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกนะครับ พืชจำพวกนี้ ดังนั้นเกษตรกรของทั้งสองหมู่บ้านนะครับ จึงนิยมปลูกพืชจำพวกนี้นะครับ โอเคครับ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอโครงงานการสำรวจพืชของเทคโนโลยีของเกษตรกร โดยใช้ภาพถ่ายทางอากาศจากเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ